แล้วหนูจะเป็นปวดจังหวะที่ไม่ได้กินเสร็จแล้วปวดเลยทันที แต่มันจะมีแบบจังหวะนิดนึงที่เราอุ๊ยกินเสร็จปุ๊บของีบสักนิด แล้วพอจังหวะที่คิดว่าโอเค ตอนนี้แหละไปปุ๊บวิ่งเข้าปุ๊บจุ๊บ ไข่มุกซีนต่อไป มีโตโต้ไข่มุกเอาละเรียกเราก็เงียบ
ต้องบอกว่าคำติดปากของไข่มุกที่ได้ยินบ่อยๆในกองคือนุก ตลอด
ใช่ไข่มุกอยู่ในห้องน้ำไหมลูก
แล้วเขา เวลาว่างเนี่ยไม่เข้าห้องน้ำไม่รู้เป็นไรแต่ว่าทุกครั้งที่ถ่ายคุณจะบอกเฮ้ยนางเอกไปไหนนางเอกไปไหนนุก งี้ทุกรอบ
ได้
กองก็หลับ
หลับ
หลับง่าย
หลับง่ายค่ะ
มีอยู่ไม่กี่อย่างไอ้ไข่ ไม่กินไม่นอนก็ แค่
อ๋อเหรอ
ใช่คือเขากินอะไรนิดอะไรหน่อยคือเขาพร้อมเข้าห้องน้ำตลอดเวลาและท้อง่เสียเป็นชีวิตประจำวันต้องให้เขาเล่า
ใช ใช่เหมือนโรคประจำตัวค่ะเวลากิน
ธาตุอ่อนเหรอ
ใช่ค่ะกินเผ็ดก็ไม่ได้กินเปรี้ยวก็ไม่ได้ก็จะแบบท้องเสียอะไรเงี้ยแต่ว่าชีวิตเรามันจะกินจืดอย่างเดียวมันก็ไม่
อ๋อ
เขาก็กินทุกอย่าง
อร่อย เพราะว่ากองละครเราอาหารอร่อยมาก
ใช่
แล้วแบบของอีสานอาหารอีสานของโปรดเราทั้งนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็พอทานเข้าไปปุ๊บ
กิน เข้าห้องน้ำปั๊บแล้วหนูจะเป็นปวดจังหวะที่ไม่ได้กินเสร็จแล้วปวดเลยทันทีแต่มันจะมีแบบจังหวะนิดนึงที่เราอุ๊ยกินเสร็จปุ๊บของีบสักนิดแล้วพอจังหวะที่คิดว่าโอเคตอนนี้แหละไปปุ๊บวิ่งเข้าปุ๊บจุ๊บ ไข่มุกซีนต่อไปมีโตโต้ไข่มุกเอาละเรียกเราก็เงียบ
ต้องบอกว่าคำติดปากของไข่มุกที่ได้ยินบ่อยๆในกองคือนุก ตลอด
ใช่ไข่มุกอยู่ในห้องน้ำไหมลูก
แล้วเขา เวลาว่างเนี่ยไม่เข้าห้องน้ำไม่รู้เป็นไรแต่ว่าทุกครั้งที่ถ่ายคุณจะบอกเฮ้ยนางเอกไปไหนนางเอกไปไหนนุก งี้ทุกรอบ
ใช่แต่ว่าต้องอั้นไว้อ่ะ
มี คอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตหนึ่งที่ขึ้นคู่กัน
ค่ะ
แล้วเขาก็เราก็นั่งให้กำลังใจเขาหันมา
เออ
เอ็งครับปวดว่ะ จะขึ้นอยู่แล้ว
มา
เออ
เขาเป็นคนอย่างนี้ตลอด
ใช่นาทีสุดท้ายเนี่ยก่อนที่กำลังจะขึ้นแล้วเนี่
ปวด
เขาเป็นอย่างนี้ตลอด
ยมาแล้วมาตลอดแต่เขาเป็นคนพิเศษ
ครับ
มีจิตสัมผัส
ใช่
โตโต้บอกเลย
เรื่องอะไรครับ จิตสัมผัสเรื่องอะไร
เรื่องของกลิ่น
เป็นยังไงกลิ่นอะไร
แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไวกับทุกกลิ่นไม่ใช่นะครับมันจะมีกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่จมูกเขาจะไวมาก
ครับ
ไม่จริงๆข้าเป็นคนได้กินอะไรง่ายๆ
ต้องใช้ทำทดแทน ต้องใช้คิดคำว่าอะไร
เชลดอน
เชลดอน
เคยดูการ์ตูนหอยไหมคะการ์ตูนที่มันเป็นหอยทากอ่ะหนูใช้คำว่าเชลดอนแทนอวัยวะเพศผู้หญิง
เชลดอน อ๋อ
โอเคโอเคดอน
กลิ่นเชลดอน
รู้กัน หอย
เขาจะเป็นคนไวต่อกลิ่นเชลดอนนี้มากๆที่มามันคืออะไรถึงแบบ
เป็นอย่างนั้นจริงๆมันได้กลิ่นนะคะด้วยความที่ ที่มาก็คือมันฝังใจตั้งแต่สมัยเรียนมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ได้กลิ่นแล้วมันจะแบบ มีคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเฮ้ย เดินผ่านปุ๊บแล้วแบบ เราถามว่าเป็นประจำเดือนเหรอแล้วแบบมันก็แบบรู้ได้ไงอ๋อไปเปลี่ยนค่ะแล้วคือมันเหม็นน่ะแล้วเวลาเราไปแบบ
มันไวจมูกมันไวกับสัมผัสนี้
ใช่เราไปเข้าค่าย
นี่โชคดีขนาดไหนแล้วที่เขานั่งหนีบอ่ะ
ไม่เวลาหนูไปเข้าค่ายหรือว่าหนูต้องนอนพักกับใครอ่ะ
ของเขาตั้งตัวเปลือก
อ๋อ
อันนี้ตัวทากไม่เป็นไร
เขาไวเฉพาะ
ไม่
กลิ่นนี้
มันคือมันฝังใจที่เราแบบเราไม่ชอบเรารู้สึกว่ามันทำไมถึงปล่อยให้มีกลิ่นได้อะไรเงี้ยมันเหมือนผู้หญิงที่เป็นตกขาวแล้วมันเหม็นอะ
ก็สำหรับใครที่ดูรายการนี้อยู่รู้ไว้เลยว่าถ้าเจอไข่มุกที่ไหนกรุณาดูแลของของท่านให้ดี เพราะไม่งั้นเขาจะได้กลิ่นบางทีเราได้กลิ่นเหม็นเรารู้แหละมันน่าจะเหม็นแต่ไม่รู้เหม็นอะไรเขารู้
ไม่งั้นเราจะได้กลิ่น ใช่แล้วด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเราก็มีประจำเดือนเหมือนกันใช่ไหมคะเราขนาดเราเองเรายังแบบเรารู้สึกว่าเรากลัวจะมีกลิ่นคนอื่นจะได้กลิ่นแต่เราดันไปได้กลิ่นของคนอื่นแล้วแบบทำไมจำแม่นขนาดนี้แล้วมันคือมันกลิ่นเฉพาะอะค่ะผู้หญิงน่าจะรู้ว่ากลิ่นนี้คือกลิ่น
เอางี้นั่งอยู่ตอนนี้ได้กลิ่นอะไรแบบนี้
ไม่มี ไม่มี